สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวม็อบนะครับพามาเที่ยวชมนะครับ เบื้องงัวของพี่ศักดิ์นะครับ พี่น้อง ปล่อยไรทงนะครับ พี่น้อง ก็อยู่ที่ หลังตลาดท่าโขงนะครับ สิงห์บุรีนะครับ พี่น้อง นี่ครับกำลังกินหญ้าอ่อนๆนะครับ พี่ศักดิ์นั่งอยู่หุ่นนะครับ พี่น้อง พายางเลาะไปเบิ้งนะครับ อู้กินดีนะพี่น้องหญ้าเขียวดี ตรงนี้เป็นปลาเข่านะครับ น้ำซึมลงมานะครับ มันก็เลยเขียว ได้หญ้างามเลย โอ้นี่นะครับพี่น้องหนา <laughs> ยังครับ <laughs> อยู่ได้ทั้งวันแหละครับผม <laughs> ครับ ไปดูเขาศูนย์เขาครับ ใช้ครีม เดี๋ยวก็จะบนไปถ่ายตอนอยู่ในทุ่ง <laughs> เดี๋ยวรอไปรับแฟนครับบ่ายสาม
หมดวันพอดี
ใช่ครับ อู้เขียวดีนะครับเนี่ย ตรงนี้
ก็มีกระชายข้าวเลย
อ๋อ โอ้อากาศดีครับ
วันนี้ดีเลยบ่ายโมงไปต้องเลยเหรอ
<laughs> อย่างว่าแล้วนะครับ คนเลี้ยงซุมือนะครับ ผมนานๆมาทีเลยอยู่ได้
ใช่
<laughs> กินน้ำหน่อยพี่
บ่อใหญ่
อ๋อ บ่อใหญ่เลย
ครับ
โอ้ กินดีนะครับ อ๋อ ฝั่งนู้นไม่มีข้าวใช่ไหมครับ
มี
อ๋อ หลัดคนละฝั่งนะครับ มีพักเที่ยงไหมพี่
มี
มันไปนอนตรงไหนครับ
เข้าลมเลยไปหาลม
อ๋อ
ไปตรงไหนก็
ประมาณกี่โมงครับ
เที่ยงเที่ยงอ่ะ
อ๋อ นะครับ
พวกผมต้องเข้าลมทุกวัน
อ๋อ
วัวได้เข้าลมทุกวันผิวมันด้วยนะ
พักผ่อนใช่ไหมครับ
ผิวด้วย
กินแล้วก็นอนนะครับ ตัวนั้นไปไหนแล้วพี่
เป็นไงนะ
ตัว ตัวที่ลูกค้าไม่เอาแล้วคลอดอะไปไหนแล้ว
อ๋อลูกไม่ได้มา
อ๋อ
ลูกอยู่รถ
ว่าสิมาเบิ้งลูกเนี่ยนะครับพี่น้องนี่ตัวแม่นะครับย่างดี
เดี๋ยวนี้โอ้อยากโคตรใหญ่เลยนะ
โชคดี โชคดีของเรา
ครับ
<laughs>
ใหญ่มาก
นะครับพี่น้อง มือแรกเปิดนะครับ มือสองมาขั้นเปิดนี่ไปแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ก็แล้วแต่นะครับพี่น้องแล้วแต่ดวงนะพี่นะแล้วแต่จังหวะ
ครับแล้วแต่ อารมณ์นึกนึกของเรา
<laughs> จังซี่แหละนะครับ
เปิดก็เปิด
เจ้าของว่ากับจังซี่แหละนะครับ <laughs> ขายย่ำใดก็ได้นะครับพี่น้อง ย่ำอยากขายก็ว่าขายนะครับ
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้มเนาะ
อ๋อช่วงนี้ก็รอ จัดส่งนะครับพี่น้องซาเดียกะ
พรุ่งนี้
ได้แน่นอน
พรุ่งนี้ทีเดียวสิบเจ็ดตัว
โอ้สิบเจ็ดตัว ไปสายไหนบ้างพี่
ภาคอีสาน
อีสาน
ศรีสะเกษบุรีรัมย์ขอนแก่น ชัยภูมิ
อ๋อ
ไป จำไม่ได้แหละ
แต่ว่าไปแถวอีสานนู่นนะครับ โซนเดียวๆกันนะครับพี่น้อง
อืมไปทีเดียวเลยทีนี้ จบ
ชุดเดียวจบเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่
อ๋อ
ไม่น่าเจอ
มีเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามนะครับ โอ้นู่นก็มุ่งหน้าเข้าร่มแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับหากินกัน วันนี้ปล่อยท่ายเมื่อเช้าจอดเข้า
อ๋อเห็ดเขาเห็ดหยังอยู่นะครับพี่น้อง หลายคนถามพี่ ทำไมมันถึงอ้วน <laughs>
ไม่รู้ <laughs> บอกไม่ถูกผมก็เลี้ยงอย่างนี้แหละ
ครับก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ อย่างนี้ทุกวัน
บ่มีอาหารบ่มีฟางเสริมนะครับ หอนย่ำนอนกับเขาคอกนอนนะครับแต่ว่า หนึ่งก็พันธุกรรมนะพี่นะ
ใช่
คำว่าบามันนะครับ บามันเลือดสูงนะครับ ก็ เนื้อหนังต้องมีนะครับคำว่าบามันนะครับ ก็หญ้าก็มีบ้างกินบ้างแล้วแต่พื้นที่นะครับ
ใช่ นี่ก็อยู่ตรงนู้นอดใช่ปะล่ะ
ครับ
นี่พอทางนี้เกี่ยวข้าวเราก็ย้ายมาก็
อ๋อครับ
แล้วก็มีเราเราชายข้าวน้อยๆเดียวแหละ
ครับ ก็พอมีนะครับน้ำมันซึมออกมาจากให้เข่าเขานะครับ อืมตัวอิ่มก็เข้าร่มนะครับนู่นนะครับฟังคุณ เริ่มเขาห่มแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะพี่นะ
ครับไม่ลำบาก
อ๋ออันนี้ง่ายมาจากบ่องเก้าแล้วนะครับที่ผมไปถ่ายชุดก่อนนะครับ ที่ลำบากที่สุดนี่ตอนไหนพี่เลี้ยงวัวเนี่ย
หน้าฝนครับ
หน้าฝน
พอที่ มันไม่ค่อยมี
อ๋อเขาทำนากัน
ใช่แล้วยุงก็เยอะ
ครับ
หน้าฝนเนี่ยลำบากมาก
อ๋อ คอกกับเปียกนะครับ
อยากอยากจะเลิกทุกวันเลยหน้าฝนอ่ะ
<laughs>
อยากกลับไปนอนบ้าน
นะครับพี่น้อง เมื่อยนะครับหน้าฝน เพราะว่ามันทั้งที่
วัว วัวก็ไม่มีกิน
อ๋อ
นอนกลางคืนก็ต้องระวังกลัวมันจะ แหกคอก
อ๋อขั้น
เพราะมันที่มันแช่แล้วยุงก็เยอะอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
กลางวันก็กินไม่อิ่ม
ครับ
แต่มันก็ไม่พร้อมนะแต่เราก็คือแบบ
ครับ
เราก็ลำบากอ่ะ
มันดูแลยากอะนะครับ
ใช่ บางวันไม่ได้กินเลยก็มี
อ๋อแล้วอยู่ยังไงพี่
ก็อยู่คือที่ยังแบบ ต้องไปเช่าเขาอย่างเงี้ย ทีละห้าไร่สิบไร่อย่างเงี้ยเช่าล้อมลวดให้มันอยู่ให้หมดวันไปแค่นั้นแหละ
อ๋อก็กินเท่าที่มี
เท่าที่มี บางวันห้าไร่สิบไร่ก็ได้ละวันหนึ่งล้อมลวด
อ๋อเช่านี่เขาให้เช่ายังไงครับ
ก็แล้วแต่เราคุยกับเข้าเป็นที่ว่างเปล่าไม่ทำใช้ใช้เข้า
อ๋อ
วันหนึ่งบางทีห้าร้อยพันสองพัน
อ๋อแล้วแต่นะครับ
ได้ได้
แต่ก็ต้องเช่านะครับพี่น้อง
ครับ ก่อนที่เขาจะเกี่ยวข้าวเนี่ยในเขื่อนน้ำท่วมไง
ครับ ครับ
ในเขื่อนน้ำท่วมก็ เราก็ต้องหาที่ขึ้นมาเรื่อยๆ
อ๋อ ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับใช่ไหมพี่
ใช่ วันหนึ่งมันเดือนหนึ่งนาน
<laughs>
ไม่หมดวันสักที
พื้นที่มันไม่มีนะครับพี่น้อง
คิดถึงบ้านทุกวันเลย
<laughs> ก็ธรรมดานะครับมันก็
ลำบาก
มันก็อย่างนี้นะครับพี่นะ
ครับ
ทำอะไรก็ลำบากเหมือนกัน
หน้า หน้านี้ก็สบายแล้ว
ครับ
มันปีหนึ่งลำบากสองเดือน
ครับ ต้องอยู่ให้ได้นะครับสองเดือน โอ้เริ่มสิไปแล้วนะครับพี่น้อง ไวไปทั้งพุนแล้ว
กินข้าวไปยังพี่
กินแล้วครับ ซื้อไก่ทอดมา
อ๋อ ตอนกิน
ซื้อไก่ทอดมาครับ โอ้ หางงามดีนะครับ โอ้อันนี้ก็ลูกลูกเพาะหรือเปล่าพี่ตัวนี้ โอ้สวยนะครับ หนามากนะครับ ปันปันง่วยกินหัวอาหารนะครับเนี่ย สาวท้องไหมพี่
ยังไม่ท้อง
ยังไม่ท้องโอ้
วัวเพิ่ง ห้าสิบสี่สิบห้าเดือน
โอ้ อืม อวยแหวงหุ่นบุญแล้วนะครับ ก็จะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะครับพี่
เดี๋ยวก็พอแดดร้อนๆกินเริ่มกินเลยก็เข้า
อ๋อ
วัวมันต้องอยู่ลมผิวมันจะดูดีหน่อย
ครับ กินอย่างเดียวก็ไม่ดีใช่ไหมพี่
กินอย่างเดียวอยู่ตากแดดผิวก็ไม่สวยหรอก
อ๋อ
ลม <coughs> มีน้ำมีลมอ่ะหญ้าพอกินได้อ่ะ
ครับ
ผิวดีซึ่งไม่อ้วนผิวมันก็สวย
อ๋อ
ไม่รู้นะ
ครับครับ
ผม คิดว่างั้น ถ้ายาดีน้ำไม่ดีลมไม่ดีนี่ก็ ไม่อ้วน
อ๋อ ต้องมีวิธีใครวิธีมันนะครับ สังเกตเอานะครับพี่น้อง
แต่ของผมนี่ต้องเข้าร่มทุกวัน
สังเกตแล้วก็เรียนรู้เอานะครับ
เราฝึกมาไง
ครับ
ฝึกมาตั้งแต่เราเลี้ยงน้อยๆยังไงก็ต้องอยู่ร่ม
ครับ อ๋อ ไวแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้ก็สามคนเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ผมไม่ต้องนับต้องอยู่มั้งไม่อยู่มั้ง
<laughs> สำเลียงสองคนนะครับ ผมมีคนถามมาเยอะนะครับนี่ นึกได้นะพี่น้อง เกี่ยวกับการ การจ้างนะครับ ของพี่ศักดิ์จ้างยังไงครับพี่ลูกน้อง
ก็เดือนเจ็ดพัน
ครับ
ครับ แต่ทุกอย่างก็อยู่กับเราหมด
โน
เสื้อผ้า
เจ็ดพันนี่คือ
รับเต็มๆไม่ต้อง
รับเต็มเต็ม
ใช้
คือมีให้อยู่ให้กินนะครับพี่น้อง
มี
ค่ากับข้าวขนม
มีเงินติดตัวตลอด
อ๋อ
ให้เพื่อรถไอติมอยู่ใกล้ร้านค้าอะไรเงี้ย
ครับ
คือเจ็ดพันเข้าเข้าเลือดเต็ม
ครับ
ครับ
ก็คือกินอยู่กับเราทั้งหมดนะครับพี่น้อง
ทุกอย่างอะ
ครับ
เสื้อผ้ารองเท้า
อ๋อซื้อด้วย
ซื้อให้
เสื้อผ้ารองเท้าซื้อให้นะครับพี่น้อง
ครับอะไรหมดบอกของตรงของใช้
ขอเมียป่ะ ขอเมียให้ป่ะ <laughs> ถ้าพันห้าสองพันก็ได้อยู่นะ
ไม่รู้อะ
<laughs> หยอกหยอกนะครับพี่น้อง
มันน่าจะดูน้อยอะแต่ผมว่า เหลือเยอะกว่าพวกทำงานเดือนหมื่นห้าอีกนะ
เหลือครับ เพราะเจ็ดพันนี่เหลือเต็มๆเลย
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยวันวันหนึ่งอะ
ครับ
คือจะใช้ไปราคาคือก็ผมก็ให้ติดตัวตลอด
อ๋อ อยากกินยังก็กินนะครับพี่น้อง
ครับอยากกินอะไรบอก
อ๋อ โอ้ดีนะครับพี่น้อง
เขาดูแลวัวเราดีเราก็เลยต้องเลี้ยงเขาดี
ใช่ใช่สำคัญนะครับ
ผมผมบอกเลยบอกคนเลี้ยงบอกเลย มึงดูมึงเลี้ยงกูดีมึงเลี้ยงวัวกูดีกูเลี้ยงมึงดีอ่ะ
อ่า แทนกันนะพี่นะ
ก็พูดกันแบบว่า
ครับ
ภาษาชาวบ้านเนี่ย
ครับกันง่ายๆนะพี่น้อง
ใช่ คนบ้านเดียวกันทั้งนั้น
ครับครับ
ครับ
ดูแลกันง่าย
นี่ตอนนี้มันก็ไอคนนั้นก็พ่อนวัว
อ๋อ
ได้วัวไปแล้ว
กี่ตัวแล้วพี่
มันมาอยู่ได้เจ็ดไปเดินได้วัวสาวไปแล้วตัวหนึ่งตอนนี้พ่อนแม่ท้องอีกตัว
โอ้โห
เราก็คือ ก็ให้โอกาสมันนะ
ครับครับ
คือมันก็เลี้ยงไปเพราะเงินมันไม่ได้เบิกใช้อะไรอยู่แล้ว
เป็นเงินเก็บ ครับ
ครับ ก็ผ่อนวัวมันก็ได้ได้วัวไป
ก็ดีนะพี่น้องถือว่าเป็นความคิดที่ดี มีคนหนึ่ง ฝูงผู้ใหญ่จุฬาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจที่ว่า เขามารับจ้างเลี้ยงวัวแล้วมีวัว เป็นร้อยกว่าตัวครับ
ใช่ใช่
ยี่สิบปี
ใช่
เลี้ยงยี่สิบยี่สิบกว่าปีนะครับพี่น้อง
พี่เชิญพี่เชิญ
ครับ มีงัวฝูงเป็นของเจ้าของร้อยกว่าตัวนะครับ
เป็นร้อย
นี่คือเหลือเหลือแล้วนะครับ
ครับ
ก็ขายทุกปีนะครับ ขายตัวผู้ทุกปีนะครับ ก็ยังเหลือไป
เลี้ยงวัวถ้าเกิดใครอดทนได้อะ ก็รวยอะ
รวยนะครับ
แต่ขึ้นอยู่กับนั่นแหละความอดทนนั่นแหละ
ครับ ปัจจัยเดียวนะพี่น้อง
ใช่อดทนอย่างเดียวอดทน
ปัจจัยเดียว ไม่ต้องเกี่ยวกับ
ยากใต้แปร
เอาเลยครับ <laughs> ไม่ต้องเกี่ยวกับการตลาดเกี่ยวกับคู่แข่งนะครับพี่น้องอดทนได้ก็คือ ได้นะครับ ผู้ลมแห้งนะครับพี่น้องขออภัยนะครับ
ครับ พอเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายลงนิด
ข้อมูลนะครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมสิอยู่ในคลิปเบิดเลยนะครับผมบ่สิบ่ได้ไป
มันจะมีบ้าน ซ้าย ลอยลอยได้
ไปบรรยายไว้ใต้คลิปนะครับพี่น้อง ท่านเรื่องความรู้เรื่องเบอร์นะครับพี่น้องเรื่อง ราคาก็มียกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับพี่น้องก็ต้องเบิ่งให้จบนะครับ ใครสิได้ข้อมูลนะครับ อากาศดีนะครับ
ทางไหนดี
ไป ไปนู่นครับ
ทางนี้ ทางนี้ไป
นู่นแล้วครับพี่พาวัวไปเลย ของมักนะครับพี่น้อง ตากแดด <laughs> เบิดมือนะครับพี่น้อง คักก็ฝึกทหารอีกนะครับ <laughs> กลับไปที่ไหนมูก็ว่าดำตลอดนะพี่น้องฝึกก็ไม่ได้ฝึก <laughs> โยงซี่แหละนะครับ
แรง
ครับลมแรง โอ้โห สายเขาตลอดนะครับพี่น้อง
ครับค้างครับ ครับผมแล้วก็จะ มาเจอสามแยก
มี เอฟ ซี นะครับ
แยกขวานิด
มีคนเขามาเบิ่งหัวนะครับพี่น้อง
แยกมานิดหนึ่งมันจะมีซอยคอนกรีตซ้ายมือ ก็ ครับ ไปตามแยกมาก่อนนะ พอตรงตามแยก ครับพอตรงตามแยกก็เลี้ยวขวานะ ครับตามทางมา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาประมาณนั้น
โอ้อากาศดีนะครับพี่น้อง
ยี่สิบเมตรอะไรเนี่ยแหละมันจะมีซอยคอนกรีตซ้ายมือ ใช่ครับผมมาก็เจอวัวแหละ ครับผม
โอ้มีคนมาดูตลอดเลยใช่ไหมครับ
อ่าตลอด
ดีนะครับพี่น้อง นี่นะครับผมให้เบิ้ง ข้อมูลการซื้อขายกับถาม พี่ซักเอานะครับเบอร์ผมขึ้นให้ ให้เบิ้งบรรยากาศนะครับงัว ก็พอได้เล่มนะครับพี่น้องนะ ลูกเขานะครับเนี่ย โอ้ นอนอยู่ก็จำได้นะเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> อยากได้แห้งนะครับพี่น้อง แต่ซื้อบ่ได้นะครับพี่น้องเดี๋ยว เอฟ ซี สีดา
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่ายใครทั้งนั้น
รอลุ้นเอา
เดี๋ยวเปิดเบอร์ให้ลุ้นทุกคน
อ่า
เปิด ห้าเบอร์สิบเบอร์ก็เปิดได้เท่าไหร่เท่านั้น
ยังไงพี่เปิดยังไงครับ
ก็เปิดแบบเบอร์หวยที่เขาเปิดกันนะ แต่ผมก็ไม่เคยเปิดเราจะลองเปิดนั่นแหละ
อ๋อ
เหมือนจองเบอร์เบอร์ละกี่ร้อยก็ว่าไป
ก็คือ
ได้มีสิทธิ์ร่วมสนุกกัน
เลขท้ายสองตัวอย่างที่นะครับ
ใช่ใช่
ผู้ใดจองถือก็เอาไปเลย
นั่นแหละ แต่ผมก็ไม่เคยเปิดหรอกก็ก็ตัวนี้แหละ
คือคนมันจองเยอะนะพี่นะ
ใช่
เดี๋ยวให้คนนึงไปเดี๋ยวก็ว่าอีกนะครับพี่น้อง
เยอะ ใช่ บางคนโทรมาจะจองแบบจ่ายตังค์เลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็
เอางั้นผมก็มีสิทธิ์อย่างนั้นน่ะ <laughs> อ่าทุกคนมีสิทธิ์นะพี่น้อง
ทุกคนมีสิทธิ์ครับ ร่วมสนุกกันคนละเบอร์สองเบอร์
คนละเบอร์นะครับโมเมนต์ว่าผมมาตีสนิทเอานะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ รอรุ่นเบอร์เอานะครับเนี่ยว่าจะเฮ็ดเขาไปมือเศร้านี่นะครับเนี่ย นี่แม่เขานะครับเนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่
นี่แม่นะครับ นี่ลูกนะครับ เบิ่งผลงานนะครับพี่น้อง อู้ให้ลูกดีนะ
แม่แม่มันก็ด้วยนะแต่พี่จริงว่าแม่มันมีเข้าแค่ไหน
แม่ขายไหมพี่
ไม่ได้ แม่มันลำตัวยาว
ครับ ถ้าไม่ได้ลูกเดี๋ยวจะมาเอาแม่ <laughs> ว่าให้ลูกสวยนะครับพี่น้อง
ปล่อยเข้าไว้หัวหัวสวยแล้ว
ครับ เล่งเองนะครับ
นี่ตัวนี้
โอ้สวยนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศนะครับ คู่นี้ก็รอส่งใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่
คู่นี้นะครับ
ก็จองไว้
ครับ
ธรรมดาเราก็กินจะกินประจำก็กินได้นะ
ครับ
แต่เราก็เห็นใจกันเนาะ
ครับครับ
เขาไม่เขาเงินไม่ทันจริงๆเขาขอยันสิ้นเดือน
ครับ ก็คุยกันได้นะพี่น้องว่าแต่อย่าหายไปซื้อ
ใช่ เรา เราไม่ใช่ว่าเห็นแก่กินเงินประจำ
ๆเงิน คือการ
ให้โอกาสเขายันสิ้นเดือน เลี้ยงก็เป็นเดือนกว่าแหละ
ครับ การซื้อขายกับ
ครับ
กาเว้ากันได้นะพี่น้องบ่แม่นว่าแต่เรื่องเงินนะครับ มิตรภาพนะครับ แต่ถ้าให้โอกาสแล้วไม่เอาก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ พี่น้อง
ใช่อันนั้นคือ
ไม่ได้ผิดที่เราแล้ว
เราไม่ได้เราไม่ผิดแหละ
อู้ตัวนี้จะคลอดเหรอครับพี่
เพิ่งจับลูกไปลูกตัวผู้
อ๋อ งามบ่นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวครับ โอ้
เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ พี่น้องเบิ่งเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับยาวหลายมันก็ลงยากตัดยากนะพี่น้องโหลดโดนนะครับ มันก็ มันเสียเวลานะครับ บางทีมันโหลดแล้วมันก็ error นะครับ เน็ตก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผมใส่เน็ตมือถือนะครับ ในการโหลดนะครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับผม